สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดลานนา อาจารย์ให้แนวทางเลขวัดใจ 2 ตัวล่างไปกลับมา 2 ชุดครับ ได้แก่ 18 กับ 29 ทุกท่าน 18 กับ 29 จัดไปครับ เลขวัดใจ 2 ตัวล่าง ถัดมาก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนล่างมาพร้อมกับเลขวิ่งเลขวินของแอดนางฟ้า อาจารย์บอกว่าให้รูด 0 กับ 2 เลขวินก็จะมี 0 2 3 4 5 เลขชุดได้แก่ 03 04 05 23 24 25 แล้วก็ 33 34 35 นะครับ วันที่อยู่ด้านบนสุดเลย ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดหวังครับ 16 ธันวา 66 อาจารย์ให้เด่น 6 กับ 1 เลขชุดก็จะมี 65 66 69 15 16 แล้วก็ 19 นะครับ สำหรับแนวทางแอดหวังงวดก่อนหลุดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ ต่อมาครับ แนวทาง 3 ตัวบนตรงโต๊ดของแอดกลม อาจารย์มีแนวทางมาให้โดยรวมก็ 6 ชุดด้วยกันนะครับ ตามนั้นเลย มาต่อกันที่สรุปบนล่างของ อ.พี อาจารย์สรุปบนมาให้ก็จะมี 72 73 82 แล้วก็ 83 นะครับ ในส่วนข้อมูลล่างก็จะมี 26 27 28 แล้วก็ 29 ตามนี้ครับ สรุปบนล่าง อ.พี สำหรับแนวทางงวดก่อนรูปแบบนี้ของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดอ๋อมฐานพัฒน์ 16 ธันวา 66 ผมได้มารูปแบบนี้นะครับ ชุด 3 ตัวให้มาเป็นแนวทาง 3 ชุดนะครับ ได้ 258 825 แล้วก็ 285 2 ตัวได้ 25 85 แล้วก็ 75 ครับ ตรงนี้บนล่างอย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วยเนาะ ใครถามหาใครรอ มารับไปครับ แอดอ๋อมฐานพัฒน์ ต่อมาจะเป็นแนวทางผีน้อยให้โชคพื้นหลังสีฟ้ารูปแบบนี้ ผมลงให้มาแล้ว2งวด งวดล่าสุด ตัวเด่นตัวฟันของอาจารย์ก็คือเลข7ก็มาอยู่นะครับ7อยู่บนเนาะในส่วนเลขชุดไม่มี7997ทุกท่าน3ตัวก็ใกล้เคียงอยู่นะครับ370ประมาณนี้ทุกท่าน2งวดหลังสุดแคปหน้าจอไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมงวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา 16 ธันวาคม 2566 อาจารย์เจ้าของข้อมูลบอกว่าฟัน 5 นะครับ เลขชุดตรงนี้มี 55 ถัดมาก็จะมี 50 57 58 แล้วก็ 59 3 ตัวอยู่ด้านล่าง 2 ชุดได้แก่ 752 กับ 758 ครับ จัดไปทุกท่านแนวทางผีน้อยให้โชคพื้นหลังสีฟ้าต่อมาใครรอแนวทางของแอดคนบางระจันมาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาคู่โต๊ดบนของอาจารย์เข้า2คู่ก็จะมี 70 กับ 90 นะครับที่เข้าส่วนเลขชุดนี้ผิดไปแต้มเดียวนะครับตัวเลขที่เจ้าของข้อมูลให้มาก็คือ 960 ทุกท่าน 960 ทางเดินเลขงวดก่อนประมาณนี้นะครับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับจัดไปทุกท่านขออนุญาตขยายส่วนบนก่อนเลยสูตรเด่นบนของอาจารย์ก็อยู่ด้านบนนะครับในส่วนคู่โต๊ดอยู่ในส่วนตรงนี้ให้มาเป็นแนวทาง6คู่ด้วยกันครับ 6 2 6 3 6 4 7 2 7 3 7 4 8 2 8 3 แล้วก็ 8 4 เลขชุดก็ตามนั้นเลยนะครับชุดเต็มก็อยู่ฝั่งทางซ้ายข้อมูลเบิ้ลหาบของอาจารย์ก็อยู่ฝั่งทางขวาข้อมูลของแอดคนบางระจันต่อมาครับอีกใบหนึ่งใบนี้เป็นข้อมูลล่างนะครับเลขเด่นของอาจารย์อยู่ฝั่งทางซ้ายสุดเลยครับอาจารย์บอกว่า4ตัวมา1ตัวส่วนฝั่งทางขวาจะเป็นข้อมูลเลขชุด2ตัวซึ่งข้อมูลรูปแบบนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้จะเห็นว่าเลขเด่นของอาจารย์มี1เลขชุดก็มี19นะครับงวดใหม่เลขเด่นของอาจารย์ได้8937ครับ8937เลขชุดก็อยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับใครชอบก็แคปหน้าจอเอาทุกท่านชอบเลขเด่นตัวไหนเลขชุดก็อยู่ด้านหลังแนวทางของแอดคนบางระจันนะครับ ต่อมาครับผมได้มาอีกรูปแบบหนึ่งทุกท่าน แนวทางรูปแบบนี้ ชุด 3 ตัวให้มาเป็นแนวทาง 3 ชุดนะครับ อยู่ด้านบน ได้แก่ 395 396 แล้วก็ 039 2 ตัวก็จะมี 95 96 97 98 แล้วก็ 09 ทุกท่าน ชอบก็แคปหน้าจอเอาครับ ไม่ชอบก็ผ่าน นี้นำมาฝากท่านผู้ชมเนาะ ถัดมาครับ แนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยใบนี้เป็นข้อมูลล่าง งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มี 91 แต่ว่ามี 79 หลุดขึ้นไปบนทางเดินเลขล่างงวดก่อนประมาณนี้ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับ 16/12 อาจารย์เจ้าของข้อมูลบอกว่า ฟัน 6 กับ 5 ทุกท่าน เลขชุดก็จะมี 15 05 แล้วก็ 06 เน้นๆหนักๆได้แก่ 64 กับ 65 นะครับ ชุดเบิ้ลก็จะมี 55 กับ 66 ตามลำดับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลชุดบนทุกท่าน ซึ่งข้อมูลชุดบนของแอดนางฟ้าน้อยงวดก่อนเข้าอยู่นะครับ เข้าชุด 3 ตัว แต่ว่าเป็นตัวกลับ ตรงนี้ครับ ตัวเลขที่ให้มาก็คือ 907 เลขเด่นของอาจารย์ 0 กับ 9 นะครับ มาทั้ง 2 ตัวเลยเนาะ ตรงนี้มี 09 07 เข้าเป็นคู่โต๊ดทางเดินเลขบนงวดก่อนประมาณนี้ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับ จัดไปทุกท่าน อาจารย์บอกว่าเด่น 1 กับ 7 ครับ เลขเด่นอยู่ตรงนี้เลขชุดก็มี 07 72 แล้วก็ 87 07 72 87 ขยับลงมาก็จะเป็นข้อมูลชุดเน้นหนักๆนะครับ 3 ตัวได้แก่ 618 2 ตัวมี 1816 ชุดเบิ้ลอยู่ตรงกลาง ในส่วนชุดรองอยู่ด้านล่างนะครับ ได้ 672 677 687 แล้วก็ 987 จัดไปครับแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางให้ขายให้โชคครับ เลขท้าย 2 ตัวที่อาจารย์ให้มาก็มี 45 57 แล้วก็ 58 นะครับ อีกใบหนึ่งทุกท่านใบนี้ท้ายรางวัลที่ 1 3 ตัวได้แก่ 952 95 92 แล้วก็ 52 มาต่อกันที่ฝันเป็นจริงทุกท่าน ใบนี้เลขท้าย 2 ตัว 57 58 59 หน้ามาก็คือ 58 กับ 59 ใบนี้ผมลงไปให้แล้วก่อนหน้านั้น เพิ่มเติมได้มาอีกใบหนึ่งทุกท่าน รางวัลที่ 1 นะครับ ใบนี้ชุด 3 ตัวได้ 504 2 ตัวก็จะมี 04 05 แล้วก็ 45 ชอบก็จัดไปครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขศาลเจ้าทุกท่าน อาจารย์เจ้าของข้อมูลให้ 60 มาชุดเดียว ต่อมาครับใบนี้ผมไปเจองวดเก่าของอาจารย์เข้านะครับ ก็เลยนำใบงวดใหม่มาฝากท่านผู้ชมเผื่อชอบเนาะ อาจารย์ก็จะมีข้อมูลเลขวิ่งมาพร้อมกับชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับ งวดใหม่อาจารย์ท่านนี้บอกว่าเลขวิ่งเน้นๆได้ 7 ตัวเดียว ข้อมูลบนชุด 3 ตัวได้ 917 ล่าง 76 ทุกท่านแคปหน้าจอไปพิจารณากันดูได้นะครับ ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางลับเฉพาะสายทหารครับ ขออนุญาตขยายเพิ่มเติมนิดนึงตามนี้เลยทุกท่าน เลขชุดก็จะอยู่ด้านบนส่วนหนึ่งนะครับ ด้านล่างส่วนหนึ่ง ข้างๆก็มีนะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ